เอาสวัสดีครับผมส.สมเกียรตินะครับผมวันนี้ก็จะมานะครับ นะครับ มานำเสนอนะครับ มานำเสนอสายใหม่นะครับ ที่ผมพัฒนาขึ้นมานะครับ ผม นั่นคือสายเยีย ครับเยียกำลังฮิตกันใช่ไหมครับ อันนี้ผมมาพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นเยียบวกกระดุมทองนะครับ นี่ตัว ชุดพี่นะครับ ชุดพี่ผมเตะไปแล้วนะครับ ผมนะฮะคมมากนะครับ ผมชุดพี่นะ ส่วนชุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมทดสอบเตะเมื่อวานนะครับผมใส่กับแม่กระดุมทองไว้ นะครับแผลหูตาเหมือนเดิมนะครับ ผมใส่กับแม่ดุมทองไว้ ไก่8 เดือนนะครับ ดูตัวยังอ่อนอยู่นะครับนี่ฮะ ตัวยังอ่อนอยู่ครับ ยังขาวอยู่เลยฮะนะฮะยังอ่อนๆไม่ได้ทำอะไรมันครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ไก่มันเปรียวมันเปรียวนะครับนะฮะเมื่อวานนะครับเมื่อวานลองเตะดูเช็คดูนะครับ5 นาทีนะครับ5 นาทีนะครับคู่ต่อสู้ก็ ปิดชีวิตคู่ต่อสู้นะครับแค่5 นาที ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะให้คุณพงษ์ครับ คุณพงษ์พันธ์นะครับ เอา คุณพงษ์พันธ์บอกว่าอยากได้ไปต่อยอดนะครับผมก็จัดให้นะครับ ตัวนี้นะครับมันตำหนิก็คือว่านะครับ ชุดมันเนี่ยนะครับ จะสมบูรณ์นะครับ รูปร่างสวย หงอนจะไม่แก้ตัวนี้จะเป็นหงอนแก้ทางแม่ครับ แม่เขาเป็นกระดุมทองจะมีแก้นะฮะ ตัวนี้นะครับผมนะครับ นะนิ้วเขาจะงอครับนะครับ มันค่อนข้างจะ เดี๋ยวนิดนึงนะครับนี่ครับ นิ้วงอ เห็นไหมครับ ยืนดีๆนิ้วตรงนี้จะงอครับเนี่ยสองนิ้วนี้จะงอตั้งแต่ออกจากไข่นะครับ ผม ตัวนี้นะครับ ผมจะส่งให้คุณพงพันธ์นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไปต่อยอด โอ้โหดิ้นดิ้นนะครับ ปีก นะครับปลายปีกหักเลย จัดดีๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเยียนะครับเยียสายใหม่ฝากติดตามด้วยนะครับ ผม นะครับ มีดีที่แผลระเบิดแข้งนะครับ คนที่ เคยเห็นตัวนี้ที่ผมลงคลิปเมื่อวานใน Facebook นะครับเฟซสำรองนะครับ ผมส.สมเกียรติฟาร์มนะครับเฟซสำรองดูได้นะครับ ผม ตัวนี้นะครับ ผมทดสอบเมื่อวานนะครับ ครั้งแรกในชีวิตดูครับเปรียวไม่เปรียวนะครับ ผมต้องจับมือบีบขาไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไก่ที่เปรียวนะครับ เพราะว่าเป็นไก่ใหม่แล้วไก่อยู่ในฝูง นะครับ มันก็จะทับตัวเมียได้แล้วนะครับ วิ่งวิ่งไล่ทับตัวเมียแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แบ่งให้คุณพงษ์พันธ์ถ้าใครอยากจะดู เหยื่อตัวนี้ นะครับ อยากจะดูก็กินกั้งมาแล้วครับหรือมาทางไลน์ผมก็ได้ครับ จะได้เห็นตัวนี้ว่ามันติดยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่านะครับ แผลชุดนี้ที่ทำมาไม่อายใครแน่นอน นะครับ และมีความคมแน่นอนนะครับ ผมนะฮะแต่ละตัวนะครับ จะมีความคมเหมือนกันครับแผลหูแผลตาแต่สไตล์การตีคือแบบบางตัวไวจัดนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลยโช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 เลยนะครับ ตัวนี้ก็ลีลาก็เพิ่งจะครั้งแรกนะครับ ก็โยกโยกโยกขยับขยับเตะแต่แม่นนะครับ5 นาทีครับคู่ต่อสู้ปิดชีพนะครับ คู่ต่อสู้ปิดชีพนะครับ ตัวนี้จะส่งไปนะครับ คุณพงพันธ์กาญจนบุรีนะครับรอยซนนะครับ ตอนนี้นะตอนนี้ประมาณ24 25นะครับ ตอนนี้นะผมต้องจับขานะครับ ไม่ได้นะ ไก่มัน8 เดือนครับ8 เดือนดูตอนะครับ เนี่ย นะฮะตอกำลังขึ้นนะตอตุ่มๆเป็นกับเนี่ยกำลังขึ้นนะฮะดูตอนะครับ8 เดือนนะครับไก่สายเยียนะครับต้องฝากพี่น้องติดตามนะครับถ้าใครอยากจะเห็นสายนี้สายใหม่ที่ผมทำนะครับผมนะ สายที่พัฒนาขึ้นมาใหม่แล้วท่านจะได้เห็นมานะครับ ถ้าอยากเห็นก็ add ไลน์เบอร์โทรผมนะครับ 0931945157 เป็นโปรไฟล์รูปไก่ รูปไก่พันไข่นะครับพันไข่หรือไก่ญี่ปุ่น2ตัวถ้าเป็นรูปอื่นนั่นคือไม่ใช่ลายผมแล้วครับนะครับไม่ใช่ลายผมนะ ผมบอกเลยลายผมจะเป็นรูปไก่โปรไฟล์ไก่ญี่ปุ่น2ตัวถ้าอยากดูตัวนี้นะ เมื่อวาน5 นาทีปิดชีพนะครับคมไม่คม นะครับ ท่านที่เห็นแล้วก็จะรู้เองนะครับแต่ว่า ยังใหม่อยู่ นะครับนี่จะไปทำพวกไก่หรือจะไปทดสอบสนามจริงอยู่ที่ท่านนะครับ ผมแบ่งทุกตัวนะครับผม ถามว่าไก่แบบนี้ทำไมท่านไม่เก็บไว้ ผมบอกเลยครับ ผมให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าตัวไหนผมให้ยกเว้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมบอกแล้วผมเป็นสายเพาะ พัฒนาความเก่งผมไม่ได้สายตีนี่ต้องบอกกันตรงๆนะครับผมพี่น้องนะผมไม่ได้สายตี นะครับผมยกเว้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เท่านั้น ที่ผมผสมลูกผมจะไม่แบ่งนอกนั้นแบ่งทุกตัวไม่ว่าตัวไหนผมแบ่งหมดเพราะผมเป็นสายพัฒนาไม่ได้สายเดินตีอ่ะคลิปนี้ต้องนะครับฝากไว้นะครับ ฝากสายพันธุ์ใหม่ที่ทำขึ้นมานะครับคลิปนี้สวัสดีครับ